สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ สนับสนุนโดยง่วนสุน พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
กลับมาแล้วจ้าปากตลาด
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงที่สองคุณผู้ชมก็ยังอยู่กับเราทั้งสองคนอยู่เหมือนเดิมส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะฮะช่วงนี้จะไปจัดหนักจัดเต็มกับเรื่องราวทางการเมืองกันหลังจากที่วันสองวันที่ผ่านมากกต.เขามีการประชุมหารือร่วมกับบรรดาพรรคการเมืองต่างๆทั้งหมดห้าสิบแปดพรรคการเมืองนะฮะถึงเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งที่จะมีขึ้นครั้งใหม่เนี่ยฮะว่าจะไปเลือกตั้งกันวันไหนแล้วก็มีการสอบถามความเห็นทั้งหมดพรรคทั้งหมดสามสิบเอ็ดพรรคมีการแสดงความคิดเห็นซึ่งความเห็นเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกอยากจะให้มีการเลือกตั้งเร็วที่สุดก็คือภายในวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ซึ่งกกต.ก็ชี้แจงว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ค่ะซึ่งเอาเป็นว่า เขาก็เลยออกแบบไว้กว้างๆสามแบบ
สาม สามแนวทาง
ดีไซน์มาสามแบบก็คือเร็วสุดยี่สิบกรกฎาคม
ก็คือ กลางๆช้าสุด
อ่ากลางๆก็สิบสี่สิงหา สิบสี่กันยา
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องมาหารือกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่สามสิบเมษายนนี้นะฮะก็จะเชิญบรรดาพรรคการเมืองเนี่ยมาหารือร่วมกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าแนวทางโดยส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะมีการเลือกตั้งได้และไม่น่าจะเกิดปัญหาก็คือวันที่ยี่สิบกรกฎาคมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องประชุมกันอีกรอบหนึ่งฮะ
อืม ค่ะ ดูเหมือนว่าคนที่เป็นห่วงในเรื่องของวิธีการทำงานในระบบรัฐสภาเนี่ยเขาจะเดือดร้อนมากเพราะว่านี่เขาไม่ได้ทำงานกันมา ห้าหก เดือนเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
เอ่อถ้าเราสำรวจตรวจสอบดูการออกให้ข่าวเนี่ยเค้กนักการเมืองเนี่ยออกมาบอกอย่างต้องเลือกตั้งต้องเลือกตั้ง
อืม
อ่ะต้องมีนะต้องวุฒิวัฒอะไรจะต้องทำงานแต่ประชาชนดูรู้สึกมีก็ได้ไม่มีก็ได้อันนี้ความจริงนะ
รู้สึก ใช่รู้สึกเบื่อหน่ายแต่ถามว่าอยากเลือกตั้งไหมอยากเลือกตั้งแต่พอ่เลือกตั้งมาแล้วเนี่ยหนึ่งอ่ะโมฆะบ้างละหรือว่าได้นักการเมืองที่ไม่มีคุณภาพเข้ามาบ้างละก็ไม่อยากจะไปเลือกตั้ง
เออ ใช อ่ะ แล้วเมื่อวานบรรดาพรรคเล็กพรรคน้อยสามสิบกว่ารายเนี่ยเขารวมตัวกันแสดงสัญลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะ
ครับ
เอาอะไรเอาปาต้องโกไปมอบให้กกตเขาแหละเพื่อจะแสดงออกถึงความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวแล้วก็สนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง
เออ ครับ อืม
สัญลักษณ์ปาต้องโก
อ๋อนี่มันคู่คู่กันอย่างเงี้ยเหรอ
เออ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 
ก็ช่างจะคิดเนาะ
ว่าเออเขาก็พยายามแสดงออกแต่ว่าพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยนะเอ
<laughs>
อมันมันมันไม่น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าฮะ
คือหนึ่งตัวบุคคล
อืม
สองก็คือเราไม่รู้ว่าท่านท่านดำเนินกิจกรรมทางการเมืองแบบไหนมา
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมามีบทบาทขนาดไหนคือบางทีเป็นพรรคใหม่ที่เรายังไม่คุ้นชื่อเลย
เอ อ อืมคือบางบางคน
ไม่ไม่คุ้นหน้าด้วย
บางคนเจตนาดีอะตั้งพรรคขึ้นมาเออพรรคชื่ออะไรพรรคต้นไม้ประชาธิปไตยสมมุติ
อืม ฮะ
อ่าแต่เราไม่เคยรู้เลยท่านดำเนินกิจกรรมทางการเมืองอะไรเพราะฉะนั้นท่านต้องแสดงออกว่าท่านนี่โอ้โหจริงใจรับใช้ชาติจริงๆเขาถึงจะได้เลือก
ใช่ ครับ ใช่แล้ว
ไม่งั้นก็เนี่ยมาแล้วก็ไม่มีใครเขารู้ไม่มีใครเขาเห็นแล้วก็เขาก็เลยไปโฟกัสแต่พรรคใหญ่แล้วคนไม่ได้เลือกจากป้ายนะคนสมัยเนี้ย
อืม
นะไม่เหมือนแต่ก่อนมีป้ายเยอะก็เลือกตามป้ายแต่คนสมัยนี้เขาทำการบ้านเด็กรุ่นใหม่ที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่อายุสิบแปดขึ้นไปเดี๋ยวนี้เขาอยู่ใน
ใช่ครับ อืม
Facebook
ก็ไปหาข้อมูลได้ว่านายคนนี้ประวัติที่ผ่านมานี่คืออะไรบ้างไม่ใช่ดูแค่ป้ายตามท้องถนนแล้วก็ไปกดเลือกตั้งกัน้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าวันเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันไหนยี่สิบกรกฎาคมหรือไม่เดี๋ยวต้องรอดูกันนะมาที่เรื่องราวของท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะนายกรัฐมนตรีที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยช่วยยื่นขยายเวลาการเข้าไปชี้แจงหน่อยขออีกสักสิบห้าวัน
เขาหาข้อมูล เออ ใช่แล ว ค่ะ อืม
ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติออกมาแล้วนะฮะบอกว่าจะให้ท่านนายกเนี่ยขยายเวลาออกไปได้สิบห้าวันก็คือวันที่สองพฤษภาคม
ค่ะมีเวลาจากนี้ไป
ใช่ฮะ
อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ก็ไปเตรียมข้อมูลมานะฮะในคดีที่มีการยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรี
อ่า ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งในเรื่องนี้ให้เลื่อนแล้วแต่ขอมาอีกส่วนหนึ่งก็คือขอพยานเพิ่ม
ใช่แล้วส่วนที่นายกขอให้ศาลไต่สวนพยานบุคคลสามปากก็คือพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะอดีตรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีแรงงานและพลตำรวจเอกอาชิรวิทย์สุพรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามคนนี้ที่ทางนายกขอให้ยื่นสอบนี่นะฮะศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งไม่ไต่สวนพยานบุคคลดังกล่าวแต่หากบุคคลทั้งหมดจะยื่นบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็นเป็นหนังสือและเอกสารที่เกี่ยวข้องก็ยื่นได้ภายในวันที่สองพฤษภาคมเช่นกัน
อืม ค่ะทีนี้
อืม
พยานบุคคลที่สี่ปากเนี่ยที่จะต้องมาที่จะต้องมาอธิบายใจความเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ก็คือพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติคุณถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาความมั่นคงแห่งชาติต้องไปวันที่หกพฤษภานะทั้งสี่เนี่ยต้องไปบันทึกยืนยันข้อเท็จจริงหรือทำความเห็นเป็นหนังสือให้หมดภายในวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
ครับ อืม
ถ้ายี่สิบเก้าไม่ไปบันทึกถ้อยคำก็จะถือว่าไม่ติดใจ
นั่นก็หมายถึงตัวของท่านนายกด้วยนะฮะจะต้องไปรวมถึงคนที่ยื่นคำร้องด้วยก็คือคุณไพบูลย์
อ่า อันนี้เป็นขั้นตอนเอกสารน่ะ
นิติตะวันใช่
มันเป็นขั้นตอนเอกสารทีนี้ทีนี้ มีรายงานเพิ่มเติมบอกว่าพอหลังจากที่ศาลท่านขยายเวลาให้เนี่ย วันที่ ยี่สิบหกเมษายนถึงสี่พฤษภาคมเนี่ยเพราะอะไรไหมบางส่วนอาจจะเป็นไปได้ว่าตุลาการจะไปประชุม
อืม
ที่ประเทศตุรกีอ่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าประชุมศาลรัฐธรรมนูญภูมิภาคเอเชียครั้งที่สอง
ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะไปตามกำหนดที่บอกหรือไม่
จริงๆจริงๆศาลท่านก็ออกแบบวันเออเขาเรียกกำหนดวันเรียบร้อยนะแต่พอขอเลื่อนเนี่ยศาลท่านก็ติดเดินทางเห็นไหมล่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาให้เลื่อนแล้วแล้วเกิดขอเลื่อนอีกอะ
จะมาเลื่อนอะไรนักหนา
<laughs> พอได้แล้วไหมนะ
เวเวลาเขาบอกว่าซื้อเวลายื้อเวลาบางทีก็ซื้อเอ
เอ อ ประวิงเวลา
อ
ก็ว่ากันไปเออ
ความจริงจะมาหรือช้าหรือเร็วแต่ความจริงก็มานะ
ความจริงก็ย่อมปรากฏนะฮะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็ไปโพสต์ เฟซบุ๊ก อีกละ
โพสอีกแล้ว
อ่าไปโพสต์เฟซบุ๊กเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าในกรณีที่โครงการรับจำนำข้าว
โพสอะไรโพสอะไร อ้าวแล้ว เอส เอ็ม เอส ไปไหนหมดแล้วล่ะเนี่ย
เอส เอ็กซ์ กำลังส่งมาอยู่พิมพ์อยู่นะฮะพิมพ์อยู่
แหมไม่อยากได้ตุ๊กตามั้ง
เออมันกำลังใช้เวลาคือไม่อยากเอาตุ๊กตาก็พิมพ์มาได้นะไม่ว่านายกยิ่งลักษณ์ไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ยาวเหยียดมากนะฮะข้อความโดยรวมบอกว่ากรณีโครงการรับจำนำข้าวนั้นการที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีไม่ได้นำข้าวที่อยู่ในการครอบครองของอคส
โอ้โห
และองค์การตลาดเพื่อการเกษตรจำนวน สองจุดเก้าเจ็ดเจ็ด ล้านตันข้าวสารมารวมคำนวณทำบัญชีด้วยโดยอ้างว่าข้าวสูญหายนั้นความจริงไม่ได้สูญหายไปนะ
อืม เหรอจ๊ะ
จึงต้องนับว่าสต็อกนั้นมีอยู่การไม่นำมารวมคำนวณจึงเป็นการไม่ถูกต้องเออท่านนายกประมาณบอกว่าต้องเอามาคำนวณด้วยเออ
อ๋อ อ๋อ มีหน้าล่ะคุณยรรยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เลยเอาหนังสือเอกสารชี้แจงว่าข้าวไม่หายเนี่ยไปให้ปปช
ใช่เมื่อวานนี้ไปเรียบร้อย
เออทีนี้ก่อนหน้านี้ต้องย้อนไปดูเค้กองค์การคลังสินค้าไอ้หน่วยงานที่เขารับหน้าที่ในการบริหารการเก็บข้าวเนี่ยที่ไปฝากไว้ตามโรงสีตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาออกมาแถลงเมื่อวันจันทร์ว่าว่าข้าวเนี่ยสอบแล้วไม่มีไม่หายหรอกทีนี้แต่แต่ปปชปปชบอกมันมีข้าวที่ตรวจสอบไม่ได้ไม่รู้อยู่ไหนไง
ครับ อืม ใช่แล้วนะฮะเพื่อเป็นการตรวจสอบคือปปชท่านคือคุณวิชามหาคุณนะฮะกรรมการปปชออกมาระบุว่ามีข้าวหายจากสต็อกในโครงการและจะนำข้าวจำนวนสองล้านตันจริงตอนนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงกันก็มีการโพสต์
เออ ค่ะ อืม
เฟซบุ๊ก กันไปว่าเออมันไม่ได้หายนะ
ค่ะก็เอ่อถ้าถ้าเอาข้อมูลในมุมคุณยรรยงบอกข้าวไม่ได้หายหรอกแล้วก็ไม่ได้ขาดทุนมากถึง
เออ
สามแสนสามหมื่น ล้านบาทนะคะแต่ทั้งหมดทั้งปวงมีตัวเลขตรวจสอบชัดเจนเดี๋ยวอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ จะมีข้อมูลใหม่ๆให้ให้ปปชอีกเพราะว่าเรื่องของการตรวจสอบบัญชีเรื่องของสต็อกเรื่องของข้อมูลที่สำนักสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเขาจะส่งมาเพิ่มเนี่ยรับรองเป็นข้อมูลชุดเด็ดเค้ก
อืม ครับ ใช่แล้ว
แต่ให้ป้าจอยเดานะอันนี้ verb to เดาเลยนะ
ว่า เออ verb to down
อ่าก็คือเป็นการส่งข้อมูลตัดหน้าก่อนที่สตงจะเอาของจริงมาให้
อื
จะได้งงๆกันนิดนึง
ม เวลาดูเอาตัวเลขอะไร
เออ
งง
เชื่อเชื่อเชื่อ
งงงงงาหลากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบเบลอๆอย่างเงี้ยเหรออย่านะ
<laughs> บอกว่าอ้าวตกลง ข้าวไม่หายเหรอเออไม่หายก็ไม่หาย
เอาข้อเท็จจริงมาพูดคุยกันนะอย่าเอาแบบว่ามาทำให้สับขาหลอกเบลอๆนะ
เอ อ นี่ไง
อ่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาแล้วบอกว่าไอ้ทำหน้าเนี่ยนะฮะทำที่เมืองไทยดีกว่าหมอไทยเก่งเยอะแยะเลย
เหรอ จริงว่านี่ทำแล้วได้แค่นี้ <laughs>
อ่ะมาที่เรื่องราวของภูเก็ตว่าจอยเมื่อวานนี้
โอ้นี่ของขึ้นของขึ้น
เออ
ของขึ้น
คดีนี้เกิดขึ้นคือสองวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีนะฮะ
อืม
ขี่จักรยานยนต์และไปเจอเหยื่อที่เป็นผู้หญิงท้องห้าเดือน
เขาฉายาของเขาคือแฝดนรก
เห็นภาพยัง
แฝดนรกอุ้ย
เขาเอาคือตามสื่อต่างๆเขาเอาหมวกปิดหน้าใช่ป่ะเพราะว่าเป็นเยาวชนเค้กเห็นภาพแล้ว
เออ เออ เห็นหน้ามันไหม
ขอขออนุญาตใช้คำนี้นะ
เออ
ศพหมา
หน้าตาก็
ถ้าข่มขืนเค้กนะเค้กจะกัดลิ้นตาย
ถ้าหน้าตาไม่ดีจิตใจยังไม่ดีอีก
ใช่แล้วแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเมื่อวานนี้เวลาที่เกิดขึ้นประมาณสักห้าโมงเย็นก็จะมีกลุ่มชาวบ้านแล้วก็วัยรุ่นจำนวนหนึ่งนะฮะเขาไปรวมตัวกันปิดถนนทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกบริเวณถนนเทพกษัตรีปากทางเข้าวัดไม้ขาวที่อำเภอถลางภูเก็ตเนี่ย
อืม อืม ต้องดูว่าทำไมเขาถึงไปปิดเค้ก
ไปปิดเพราะเขาเรียกร้องให้ตำรวจนำตัวสองฝาแฝดนรกเนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพและอีกอันหนึ่งก็คืออยากจะให้ตำรวจนะฮะออกมาขอโทษสำหรับในตอนแรกที่ไปเอาแพะ
เออ น่ะเนี่ย
มาเป็นคนผิด
เป็นซะอย่างเนี้ย
คือตอนแรกเนี่ยตำรวจไปเอาวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนผิดมา
ตำรวจเนี่ยมันจะเสียความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เพราะทำแบบนี้แหละแต่พอชาวบ้านเขารู้ว่าไอเด็กคนนี้มันไม่ได้ทำไอคนทำจริงๆมันเขารู้กันอยู่ใช่ไหมคนต่างจังหวัดเขารู้หมดบ้านไหนลูกเลวลูกดีเขารู้หมดเออ
ใช่ รวมถึง อืม ใช่ครับ ถูกต้องรวมถึงเรียกร้องให้มีการสั่งย้ายตำรวจสี่นายตำรวจสี่นายนี้แหละที่ตอนแรกเนี่ยนำตัววัยรุ่นในพื้นที่ไม้ขาวไปสอบสวนเพราะคิดว่าเป็นคนร้าย
ตำรวจสี่นายนี่คือร้อยตำรวจโทอัครพงศ์ศิวิไลรองสารวัตรสอบสวนอีกคนหนึ่งคือร้อยตำรวจตรีมนัสฝ้ายเพชรรองสวป
ครับ
อีกคนหนึ่งคือจ่าตำรวจแสนศักดิ์โชติผบหมู่แล้วก็สิบตำรวจเอกยงยุทธฤทธิ์พลัดนี่ สี่คนนี้ไปทำงานที่อื่นก่อน
ล่าสุดส่งแล้ว
อืม
สักสามทุ่มเมื่อวานคือถ้าไม่ออกมาปิดถนนอะไรแบบนี้ก็จะไม่ทำอะไรนะ
ใช่
ล่าสุดส่งตัวไปแล้วนะฮะส่งตัวให้ไปรายงานตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการที่จังหวัดภูเก็ตก็คือสั่งให้ออกจากโรงพักไปก่อนแล้วก็จะมาสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณไปจับแพะมาตั้งแต่ตอนแรกนะฮะโดยพฤติกรรมเนี่ยคือจับกุมผู้ต้องหาผิดตัวทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน
เออ
ทีนี้ปิดถนนตั้งแต่ห้าโมงเย็นเรื่อยยาวมาทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณไมตรีอินทุสุดก็เดินทางลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปเจรจากับตัวแทนผู้นำชุมชน
อืม
แล้วก็บอกว่าเรามีการสั่งย้ายตำรวจออกนอกพื้นที่ไปแล้วเราจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนละ
ไม่พอใจ
ใช่
แต่
นะฮะ
แต่ประชาชนชาวบ้านเขาบอกไม่ได้เขาก็ปิดปิดมันอยู่นานเลยจนผู้ว่ามา
ใช่ผู้ว่ามาก็มาเคลียร์กันเรียบร้อย
จนผู้ว่าต้องไปขอโทษต้องไปขอโทษน้องผู้หญิงที่ตั้งท้องห้าเดือนน่ะแล้วก็ขาหักคือตอนนี้เรายังไม่ได้ทราบอาการเขาเลยนะเค้กว่า
ถูกต้องครับ
คอขาหักไปแล้วน้อง ลูกในท้องอ่ะจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือเอ่อผู้ว่าภูเก็ตนะฮะก็เดินทางไปถึงบ้านของผู้เสียหายเลยไปขอขมาคุณแม่ของน้องเขา
อืม อืม ผู้ว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
แต่ผู้ว่าต้องไปขอโทษแทนไอ้สองคนเนี้ย
ไปขอโทษไปขอโทษแม่ของผู้เสียหายนะฮะแทนเจ้าที่ตำรวจแล้วก็รับปากว่าจะดูแลความปลอดภัยให้หากเกรงว่าครอบครัวนี้จะได้รับอันตราย
ค่ะ ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเค้กไอ้แฝดนรกเนี่ยเขายังอยู่ในเกณฑ์เยาวชนใช่ไหมทีนี้พอขึ้นศาลเยาวชนรับรองว่าไม่มีทางที่จะที่จะเด็ดขาดอะตัดสินได้แบบว่าอ่ะอันถ้ามันรับสารภาพยังไงคราวนี้ก็เลี้ยงไว้ในคุก
อืม ก็เออก็อยู่ศาลเยาวชนไงป้า
ใช้ใช้เรียกว่าเลี้ยงไว้ในคุก
เออ
แล้วไปฝึกวิทยายุทธอยู่ในคุก
ออกมาเป็นโจรอีก
คราวนี้ไม่ได้ข่มขืนเก่งอย่างเดียวมันทำได้ทุกอย่างที่มันไม่เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายแข็งแรงกว่านี้ได้ไหมแต่ว่ามันก็มีผลกระทบว่าโอเคเข้าใจว่าพี่น้องชาวภูเก็ตต้องการที่จะให้ทำคดีได้เร็วก็แสดงออกแบบนี้กดดันเป็นการกดดันแต่อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องบินดีเลย์
ฆ่าได้ด้วย ครับ ใช่เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยไปไปขึ้นเครื่องไม่ได้เพราะรถมันติดอันนี้เราก็เข้าใจแต่ก็เข้าใจในมุมมองของชาวบ้านด้วยเพราะว่าต้องการที่จะกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจะหาคนผิดมาลงโทษให้ได้
อ่า ค่ะ เออ ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะ
ก็มีบางสายการบินผู้โดยสารมาไม่ทันมาไม่ถึง
ใช่ครับ
ลำหนึ่งขาดไปห้าคนสิบคน
แต่ว่าล่าสุดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยทางการท่าเขาก็มีการจัดรถบัสแล้วก็รถตู้ของการท่าออกไปรับผู้โดยสารบางส่วนที่เดินทางเดินทางด้วยเท้า
จ้า
ที่รถมันติดใช่ไหม
เดินเดินเข้าไปเลยไง
ก็เดินเท้าเข้าไปทีนี้การท่าก็บอกว่าโอเคถ้ามันไกลขนาดนั้นเดี๋ยวจะจัดรถตู้รถบัสเนี่ยมารับ
ไกลอยู่นะเค้ก อ่าทันไหม
มารับแล้วก็อ่ะพาไปก็ทัน
อ่า
อืม
ก็นี่ก็เป็นนี่คือพลังของประชาชนเห็นไหมใครทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยนะตำรวจทำหน้าที่ไม่ดีใช่ไหมประชาชนกดดันแบบนี้อายเขาไหมตำรวจอะ
ครับ อืม
แล้วจะบอกว่าคนโอ้โหคนต่างจังหวัดเนี่ยเขารักท้องถิ่นเขาอะเค้กแล้วอย่างที่
ครับ อย่าให้เสียชื่อเสียงของคนในหมู่บ้านของคนในอำเภอนี้ของคนในตำบลนี้
เออ แล้วถ้าตำรวจไม่ไม่เอาจริงทำจริงนะอีกหน่อยอันเนี้ยทำคนไทยใช่ไหมก็เสียหายเสียชื่อไปประมาณแล้วถ้ามันอยู่ๆอีแฝดนรกไปทำต่างชาติเขาไม่มาเขียนด่าประเทศเราเหรอ
ใช่ฮะ อืมเฮ้ยแล้วมันคิดอะไรอยู่ไม่รู้นะมันทำไงผู้หญิงท้องห้าเดือนอ่ะป้าจอย
นี่ มันอดอยากมาจากไหน
เออ
แล้วไปถีบเขาอะเค้กขาเขาหักหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเอาหน้าตามมา
ใช่ใช่นะฮะ อืมเห็นแล้วยืนถือป้ายเนี่ยไอ้ป้ายยืนถ่ายรูปผู้ต้องหาเนี่ยโอ้โห
โอ้สงสารสงสารเด็กผู้หญิง
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะอีกหนึ่งคดีนะฮะเมื่อวานเป็นคดีที่อุกอาจมากเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักบ่ายสามโมงกลางเมืองของเรานี่เองนะฮะเหตุเกิดบริเวณลานจอดรถร้านอาหารครกไม้ไทยลาวใกล้บ้านป้าจอยเนี่ย
โอ้ยอันนี้น่ากลัว อ่า ใช่ใช่อร่อยร้านนี้อร่อย
ครกไม้ไทยลาวซอยลาดปลาเค้ายี่สิบสี่แยกสองนะฮะ
ค่ะ
เกิดเหตุมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสคือตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ค่ะ
คนที่ถูกยิงชื่อว่าคุณกมลดวงผาสุขหรือฉายาของเขาคือคุณไม้หนึ่งกอกุลที
อ่า ทีนี้เขาไปตรวจสอบดูคุณไม้หนึ่งเนี่ยก็มีบทบาทในเรื่องของการเคลื่อนไหวกับนปช
ใช่เป็นนักกวีเสื้อแดงนะฮะถูกยิงเข้ากลางหลังทะลุ
แล้วก็คนเสื้อแดง
ถูกยิงเข้ากลางอกทะลุหลัง
โอ้ย
แล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุป้าจอย
รูเต็มเลยอ่ะ
รถที่โดนยิงก็คือรถกระบะอีซูดีแม็กที่จอดอยู่ที่บริเวณลานจอดรถถูกยิงที่บริเวณกระจกหน้ารถสี่นัดแล้วก็ประตูฝั่งคนขับอีกหนึ่งรูรวมทั้งหมดเนี่ยห้านัดนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พยานในที่เกิดเหตุบอกว่าตัวเขานอนอยู่ในห้องพักในอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัดก็ออกมาดูเขาบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์ Honda Sonic สีบรอนซ์เทามานะฮะคนซ้อนเนี่ยใส่หมวกไหมพรมเป็นไอ้โม่งคนซ้อนเนี่ยเป็นคนยิงรูปร่างมันจะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรส่วนคนขับจำได้ดีว่าใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีแดง
เออ เออ
ยิงเสร็จปุ๊บหลบหนีไปทางปากซอยลาดปลาเค้ายี่สิบสี่
ค่ะ
คราวนี้พยานอีกคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์เป็นผู้หญิงบอกว่าคนร้ายเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดห่างจาก
อืม
จุดที่คนถูกยิงนะฮะประมาณสิบเมตรจากนั้นไอ้คนซ้อนเนี่ยที่เป็นมือปืนก็ลงจากรถมาเดินยิงใส่ที่หน้ารถก่อนจะเดินเข้าไปประชิดจ่อยิงที่หน้ารถอีก
เขาบอกว่า เขาเหมือนในหนังเลย ลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วไปจ่อเขาเขาอยู่ในรถสตาร์ทรถกำลังจะออกรถอยู่เพราะกินอาหารเสร็จเรียบร้อย
ใช่ ใช่ เขากินอาหารเสร็จแล้ว
ทีนี้เนี่ยคุณไม้หนึ่งเนี่ยมากินที่นี่ประจำ
ประจำฮะ
แล้วเด็กส่งเด็กเสิร์ฟแล้วรู้จักกันหมดบอกมากับเพื่อนเพื่อน
รู้จักกันหมดเรียบร้อยอย่างดีแล้วเขามาครั้งนี้เขามากับเพื่อนทั้งหมดรวมสี่คนเป็นผู้ชายสามคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนก็คือผู้ชายสามคนเนี่ยมารถคันเดียวกันส่วนผู้หญิงก็มาอีกรถคันหนึ่งผู้หญิงที่มาด้วยกันทราบชื่อว่าเป็นชื่อว่าคุณด็อกเตอร์สุดารังกุพันธ์หรือว่าอาจารย์หวานเอเชียอัปเดตนะฮะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งอาจารย์หวานเนี่ยทางมหาทางต้นสังกัดคือท่านสอนหนังสือนะ
ครับ
ที่จุฬาที่จุฬาเองก็บอกให้ทบทวนบทบาทของตัวเองด้วยนะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการตั้งประเด็นกว้างๆ คือไม่ตัดประเด็นการเมืองไม่ตัดเรื่องส่วนตัวอะไรทิ้งนะ คุณตำรวจบอกว่า บางทีเนี่ยอาจจะเป็นสถานการณ์ทางการเมืองแต่ถูกมาโยงเรื่องชู้สาว
อืม
เรื่องชู้สาวก็เป็นไปได้ ความขัดแย้งทางการเมืองก็เป็นไปได้ เพราะว่าบทบาทการเคลื่อนไหวของคุณไม้หนึ่งเนี่ย
ครับ
ระดับระดับระดับมันสมองเหมือนกันนะ เพราะเขาชอบอ่านกวีกวีเขานี่คมบาดเลยนะเค้ก
อืมใช่แล้วนะฮะ
แล้วก็เป็นเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินรางวัลทางด้านกวีอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
ก็คือ คืออยากจะบอกว่าไม่ว่าจะไม่ว่าจะขัดแย้งทางการเมืองหรือก็แล้วแต่ไม่ไม่ควรจะใช้ศาลเตี้ยมาตัดสินกันควรจะปล่อยให้เป็นในเรื่องของทางกฎหมาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่มายิงกันแบบนี้นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณไม้หนึ่งด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจก็จะมีการสืบสวนสอบสวนพยานมากขึ้นรวมถึงจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากบริเวณที่เกิดเหตุทั้งหมดมาเป็นพยานหลักฐานในการตรวจสอบหาตัวคนร้ายต่อไปว่าใครเป็นคนลงมือทำในครั้งนี้นะฮะ
อืม ใช่ใช่ อ่า
อ่าป้าจอยคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเครียดมาก
อ่ะ ฮะ อะไรคะ เครียดเลยเหรอ
นึกว่าเครียดจากข่าวไม่ใช่นะเครียดเพราะว่าไม่ได้ดูปากตลาดเมื่อวานนี้เพราะว่าทีวีดิจิตอลมันมาปุ๊บเขาหาช่องไม่เจอ
เครียดอะไร เฮ้ยจริงเหรอ อ๋อ
เออช่วยบอกหน่อยป้าจอยช่วยเหลาหน่อยสิ
คือไม่รู้ว่าคุณพี่ดูดูผ่านผ่านอะไรทีนี้ถ้าถ้าเป็นจานดำจานใหญ่เนี่ยนะคะ
ดูจานอะไรอยู่ อ่า
ใหญ่เหมือนตากปลาได้
เออจานดำใหญ่ๆของยี่ห้อหนึ่งอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะอ่า
จานดำ อ่าทีนี้ต้องกดไปไกลๆหน่อย อยู่เราก็อยู่ท้ายๆไกลๆหน่อย
สามสิบสอง
อ่า กดไปเรื่อยๆ คือวิธีเนี่ยถ้าหาเราไม่เจอให้กดไปเรื่อย
ใช่ถ้าเกิดช่อง True Vision ก็สามสิบสองนะฮะ
ๆใช่ ส่วนถ้าถ้าเป็นระบบอื่นๆเนี่ยก็ ก็จะเรียงตามช่องที่เราเป็นเบอร์ ยี่สิบสองแต่ถ้าเป็นระบบที่ผ่านการบอกรับสมาชิกก็บวกไปอีกสิบก็เป็นสามสิบสอง
ใช่ครับ อืม แต่วิธีง่ายที่สุดถ้าหาไม่เจอกดไปเริ่มต้นจากเลขหนึ่งใช่เลขหนึ่ง
เออ ไล่ไปเลยไล่ไปเรื่อยๆ
ไม่เกินสี่สิบน่าจะเจอนะฮะลองกดตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงสี่สิบน่าจะเจอพวกเรานะ
อ่า ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ
ค่ะ